ไปวิวกันที่เชียงรายด้วยกันนะฮะไปกันเถอะไปกันเถอะถ้าคุณอยากไปที่หาดไปที่ภาคตะวันออกของไทยแลนด์หรือในภาคอีทันของไทยแลนด์แต่ถ้าคุณอยากสัมผัสความรู้สึกของอากาศหนาวในไทยแลนด์อย่าไปเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮองสอน นะคะสวัสดีอิริกนะคะสวัสดีแมนดี้ด้วยนะคะสวัสดีเจค่ะอ่าแก๊สนะคะสวัสดีค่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 ะคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะควันนี้ชิดเอนะวีว o วโกทูเชียงใหม่ n c e Thailand นะ This is the northern part of Thailand and then if I found some place that I think this one is really interesting I will introduce that one to you, and if you would like to know about something, for example, like oh you found this shop, you would like to know if I would like to buy this one, and how can I say in Thai? Ah, you can ask me, and then I will tell you. Okay? I know Mandy loves Chiang Mai so much. Oh, <laughs> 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 Mandy, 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 man, Mandy drop a hand Chiang Mai. <laughs> oh, Mandy, <laughs> <laughs> แมนดี้ชอบกินอาหารที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะโอเคอาหารทางภาคเหนือนะอาหารไทยก็ชอบไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหมคะตอนนี้โดมินิกอยู่ที่ไหนคะเชียงรายอ๋อเชียงใหม่ไรเน้าอ๋อเชียงใหม่อ๋อตอนนี้ตอนนี้ไปตอนนี้โดมินิกเชียงใหม่ดินเชียงใหม่แล้วจ้าฉันอยากไปด้วย เชียงใหม่ด้วย everyone c h e e s, yeah. <S, <S you นะตอนนี้นะคะ1ินาน่วม you are i เชียงใหม่ right now นะใช่โอเค y where what is it where is t h e place in the โรแรมจัดจดมนทราอ h จดมนทรา right in the ใช่ไหมคะใช่ใช่่าแงเขาว่าวันนี้เชียงใหม่ล้ำทวนใช่ไหมคะ โอ้เหรอคะไม่รู้เหมือนกันนะคุณคุณนัโตกก็ไม่รู้นะ I don't know s o b e c a u s e o f t o d a y วันนี้นะคะที่นครนายกก็มี the summer show องอ่าว We have the summer strong h o w แรงแรงมากค่ะก็ when เป็นเขาไอคำแบงค์อ่า Yeah the weather is very nice yeah very cool now อ่า Oh v e r c o Dominica Youngsa Dominica Youngsa กี่องศาคะ how how many degree Celsius from from my e son I fly to uh Chiang Rai then from Chiang Rai come down to Chiang Mai อ่าโอเคแล้วโดมิน <I> ิกคะ how many degree Celsius แดดกี่องศาคะองศา in degree Celsius อย่ากี่องศาคะอ่า uh, ตรงนี้23 e ยี่สิบนะ t w นะคะ t y e อาก็สบาอากาำลังสบายเลยนะคะใช่นะคะอ่โอเคโดมินิกอะ is very lucky because this year นะ Thailand the the weather change a lot you, you know very like nice. you touch the feeling about the winter season in summer <laughs> so, <talk laughs> actually no, no, yeah. actually, no, actually i asked them all actually now is the uh, rainy season no in East sun if you go to the east sun side uh, they are planting the paddy now no this time it's not rainy rainy season it will oh, start, on, uh, yeah. july, july. start on july july when i was in court, huh? like, it's raining mm. very hard That's in the oh. yeah. is depression because the The rainy season will start on uh, July ค่ะตอนนี้ this time this time is summer summer ใช่ใช่นะคะโอเคเจสันเดชเคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะเคยเคยครับบ่อยบ่อยบ่อยบอยชอบมาอี่ยวเยท่อคนก็มาเที่ยวเชียงใหม่เลยสวัสดีค่ะจิมมี่สวัสดีนะคะสวัสดีรบสวัสดีรบจิมมี่ค่ะจิมมี่เคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะ อ่าไม่ไปยังไม่เคยไปใช่ไหมคะต้องไปไม่เคยไปต้อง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 ไปแล้วล่ะต้องไปแล้วล่ะนะโอเคอีริก่ะคะอีริกเคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะไม่เคยค่ะคุณครู มไ่เคยมาประเททศไยยังไม่เคยมาประเทศไทยแต่พูดภาษาไทยชัดเก่งมากอินไทยคอชัดเวอร์นะชัดไทยยูเออร์ไทยยูเออร์ไทย r o n u n c i a t i o n is q u i เค c l ย a r นะ quite clear นะม่มาประเทศไทยโอ my god ถ้าถ้าเอริกไปที่อ่าประเทศไทยอ่ะผู้คนอ่าคนไทยก็เคอว่าเขาเป็นคนไทยเขาจะคิดว่าเอริกเป็นคนไทยอ่ะ คิดว่าไอริกเอ่อมาจากเยาวราชนะคะ from from the China Town นะ m a y ม e แล้วเดี๋ยวจะติง l ล d i e s นะใช่เพราะว่าไอริกเหมือนเหมือนนะเซมนะอ่ะอซิสคะอัซิสเคยไปเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะผมไม่เคยไปเชียงใหม่อยังไม่เคยไปเชียงใหม่โอเคค่ะยังไม่เคยไปแล้วเจลนะคะเจมาบ่อยไหมคะเคยครับเคยครับ เคยนะคะโอเคสามครั้งนะคะคุณคุณนัโตเคยไปเย่สามครั้งนะเซนเอสเจนโอ้ดีมาก When I was young เพราะว่าเชียงใหม่อ่ะ is a little bit far from มันมัน not only far นะ but the you know the way to go it it the mountain a ะ it the mountain and when I went there นะคุณคุณนัโตเวียนหัวนะดิซี่นะเวียนหัวแล้วก็ even right now นะ we have got the airplane ใช่ไหม but my mom she doesn't want to go with me because she said she would like when she would like to go traveling to เ h ียงใหม่เนี she would like to enjoy the sightseeing and t h e n you know that the way to go to เชียงใหม่อ๋อแล้วไป่ารถไฟฟ้าก็ได้ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรถไฟฟ้าเสร็จก่อนนะรถไฟฟ้าช่มาไฟไหมคะาโอเคมาตินคะมาตินเคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะไม่เคยไป ไม่เคยไปนะคะอ่าโอเค before we go to เชียงใหม่ today นะคะ I would like to t e l e v e r y o n e เนาะอไปเที่ยวแล้ว I would l i Mandy ชนมากชอบมากนดี m ชอบมาก Mandy มนดี้ like the walking street ใช่ไหม I know ้ช่้ชะคะ walking street ใช่ ใช่ walking street ที่เชียงใหม่ใหญ่มากถนนเตือนถนนถนนคนเดิน i s called ถนนคนเดินคนเดินคนมีเทียมเดิน is walk อ่ะ walking street นะคะ